ครับสวัสดีครับก้องภาคินครับรับบทเป็นท็อปครับผม
ครับ สวัสดีครับ น้องวิกเตอร์ครับ รับบทเป็นคาร์บอนครับ
สวัสดีครับบีมศรัณยูนะครับ รับบทเป็นบอสครับ
สวัสดีค่ะอาหนุ่ยนะคะ รับบทเป็นแม่ของแจ็คค่ะอุ้ยขอโทษอาม่าของแจ็ค
สวัสดีค่ะซาโซ่ค่ะรับบทเป็นโรเซ่ค่ะ
สวัสดีค่ะตุ๊กชนกวนันท์รับบทเป็นพี่นา
ค่ะเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้ความเข้มข้นเราจะไปแบบแทรกซึมอยู่ใน part ไหนของเขาบ้างคะ เริ่มพี่บีมเล่นวายกับเขาเลยไหมคะ
บีมนะบอกว่าเรื่องนี้ว่าเล่นเป็นแบบบอสครับ ชื่อบอส และยังเป็นมาเฟียบอสอีกต่างหากแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะต้องแบบ มีเหตุผลของมันว่าเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เรียกว่าเข้มข้นอยู่แล้วในเรื่องของบทบาท แล้วก็แต่ละคนก็มีทั้งบู๊ด้วย ห้ำหั่นทางอารมณ์ด้วย หรือว่าลองใจกันด้วยมันมีหลายอารมณ์
หนุ่มเซตนี้ล่ะคะฝั่งนี้
ครับ
มาร่วม part อะไรบ้าง
อะไรนะครับ
เราจะอยู่ใน part ไหน
อ๋อ ของผมเป็นทีมเดียวกับบอสเหมือนกันทีมเดียวกับพี่บีมเลยครับผมก็นั่นแหละครับร่วมต่อสู้กันมาก็มันมีเนื้อเรื่องของมันเหมือนกันว่าเหตุผลของตัวละครของผมอย่างเงี้ยว่าทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนี้หรือว่ามารู้จักกับบอสได้ยังไงอะไรเงี้ยก็ต้องอยากให้ติดตามชมในเรื่องว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงเกี่ยวข้องกันยังไง ใช่ครับ
ครับอย่างของผมก็ เป็นรับบทเป็นน้องชายของพี่บอนะครับเป็นน้องของตัวละครโจ๊กครับผม ครับก็คือก็จะอยู่แต่กับครอบครัวมากกว่า ครับผม
ของผมเหมือนเดิมครับคาร์บอนฮะเรามาเป็นตัวสร้างความร้าวฉานให้กับคู่นี้เขาอีกแล้ว
ตัวร้ายนั่นเอง
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ <laughs> เพราะถ้านั่นร้ายนี่บอสนี่สุดๆเลยนะฮะเรียกว่าเป็นคู่ปรับของ หยิ่นในเรื่องครับผมที่แบบว่าเราจะเป็นคู่ปรับกันมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็จะเป็นซีนที่ แอคชั่นโหดๆเลยแหละครับ ที่จะเข้ากับหยิ่นแล้วก็วอด้วยครับเยอะๆเลยครับ
ค่ะโซนนู้นล่ะคะพี่ตุ๊กก็คือว่า
เป็น เจ้าแม่ จริงๆแล้วเป็นเจ้าของโรงเจนะคะ แล้วก็มีความเหมือน มีความเกี่ยวข้องเนาะกับตัวละคร แล้วก็อาจจะมีผลทำให้การปิดของเรื่องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องก็สนุกมากอะมันเกือบจะแฟนตาซีอยู่แล้วนะพี่บีมโอ้เรียกว่าแฟนตาซีก็ได้นะ สนุกแล้วก็แบบทุกคนแบบ จะต้องได้รับบทที่ อย่างที่ไม่เคยเล่นกันเนาะเด็กๆอะ
โซ่ล่ะคะก็
ของโซ่เล่นเป็นโรเซ่ใช่ไหมคะโซ่ก็โรเซ่เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนสาย support คอยอยู่กับแจ็คตลอดเวลา คอย support แล้วก็เป็น ลูกคุณหนูหลานคุณนายท่านหนึ่งในเรื่อง
ลูกคุณหนูหลานคุณนาย
อาม่าน่าจะเป็นคนฮิวใจเขามากที่สุดแล้วมั้งคะเพราะว่าแต่ละคนดู
อาม่าของแจ็คเป็นคนใจดี แล้วก็มีวิทยายุทธค่ะเรื่องนี้ เป็นนางพญาผมขาว
เราต้องสู้กันด้วย
ค่ะ
เราต้องสู้กันด้วย
มีบทบู๊ด้วยนะคะ คอยติดตามค่ะ แล้วค่ะ
แต่อาม่าไหวเนาะคะบู
ไหวไหว
ไหวไหวไหว
แข็งแรง
โชว์ไหมคะโชว์นิดนึงไหมคะ
ท่านี้วันนั้นที่ถ่ายไปท่านี้
โอ้มีการโยนเขียงด้วยนะ
ใช่
เดี๋ยวไม่กระจุยนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้บูเยอะเหมือนกัน
บูค่ะ
บูเยอะครับ
โซ่ก็บูเหรอ
ก็ไม่ได้บูค่ะ
ลูกคุณหนูบูไม่ได้
ก็เตรียมตัวไงคะในการบูอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็มีไปก่อนเปิดกล้องก่อนถ่ายทำนะครับผมก็ได้ไปเรียนเทควันโดครับกับอาจารย์ที่เขาเป็นอาจารย์ที่สอนนักกีฬาจริงจังเลย แล้วก็ไปเรียนพร้อมกับหยินแล้วก็วอเนี่ยแหละครับเพื่อที่ตอนถ่ายทำเราจะได้ ปลอดภัยมากที่สุด แล้วก็อย่างที่ทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วว่า ซีรีส์ที่มันเกี่ยวกับฉากแอคชั่นนะครับมันใช้เวลาถ่ายค่อนข้างนาน พอเราได้ซ้อมก่อนเนี่ยมันเลยทำให้ วันถ่ายทำมันก็ ไปได้ด้วยความรวดเร็วครับไม่ได้ช้าอย่างที่คิดครับผม
รับรองว่าสนุกแน่นอนนะเป็นตัวแทนฝากหน่อยค่ะแบบว่าติดตามเร็วๆนี้กันยายน
เร็วๆนี้นะครับ ต้องบอกว่าในเดือนกันยายนนะครับ Jack and Joker ทำไมต้องเป็นเธอทุกที ต้องบอกเข้มข้นแน่นอนนะฮะนำแสดงหยิ่นวอร์และพวกเราเนี่ยก็เรียกว่าเต็มที่นะฮะ ก็อยากให้ทุกคนรับชม แล้วก็สนับสนุนค่ายนี้และก็เรื่องนี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ด้านนี้ค่ะ